อ่ะถามโก๊ะตี๋บ้างดีกว่าว่ามีความประทับใจอะไรในตัวน้องกวางถึงได้ยอมถึงได้สละโสด
ใช่
จริงๆแล้วหนูจะบอกว่า หลายๆอย่างที่หนูประทับใจกวางคืออย่างที่ บางอย่างที่กวางอ่ะหนูบอกว่ากวางหนูก็จะบอกว่าบางทีบางครั้งเนี่ยวันวาเลนไทน์ผู้หญิงก็ต้องการดอกไม้ถูกไหม
เออ
ผู้หญิงต้องการดอกไม้
ชอบผู้หญิงชอบดอกไม้
อ่าเมื่อตอนใหม่ๆแรกๆเราก็ซื้อเป็นช่อใหญ่เขาเวลาเขาได้เขาจะ กับพี่เขานะ
เฮ้ย
แต่ว่าหนูอยากจะบอกว่า กุหลาบ อะไรก็แล้วแต่ไม่สู้กุหลาบที่เราปลูกเอง
โห
อืม
คุณปลูกกุหลาบเพื่อจะให้แฟน
คนมีเงินร้อยล้านพันล้านคุณอยากจะสั่งดอกฝรั่งดอกกุหลาบจากฝรั่งเศสเยอรมันดอกเท่าจานดาวเทียมคุณก็สั่งได้
อ่า
อืม
แต่กุหลาบดอกเนี้ยมันอาจจะไม่สวยอาจจะไม่ได้ใหญ่เท่าดอกอื่นแต่มันใส่ปุ๋ยด้วยความใส่ใจมันรดน้ำด้วยวันและเวลาด้วยความรักทุกวันกว่ามันจะออกดอกแล้ววันนี้หนูมีมาหนึ่งดอก
อืม อย่าบอกนะว่าดอกนี้เป็นปลูกเอง
อันนี้ซื้อ
อ๋อ อันนี้ปากคลองตลาดใช่ไหม
ซื้อซื้อนี่
อ่าโอ
ชอบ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 ้ชอบ
จริงๆแล้ว
นี่นี่เขารับมุกให้เลยเนี่ย
จริงๆแล้วดอกนี้
ซื้อ
เอง
ปลูกเอง
เหรอ
คุณโก๊ะตี๋เป็นคนปลูกเองอันนี้อันนี้อ่า
อื ม
ขอบคุณพี่พจน์มากนะฮะอุตส่าห์รับมุกให้น้องด้วย
อุตส่าห์อุตส่าห์รับมุกจริงๆ
คือจะบอกว่าความประทับใจของหนูที่มีต่อกวางเนี่ยคือหนึ่งต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเพราะในโลกโซเชียลเนี่ยหนูต้องออกมาปกป้องภรรยาหนู
อืม
คือหลายๆคนถ้าจะมองว่าเฮ้ยโก๊ะตี๋เป็นตลกมีตังค์มีฐานะอ่ะอันนั้นไม่แปลกผู้หญิงก็ต้องชอบมึงดิชอบที่เงินเดี๋ยวพอมึงเงินมึงหมดเขาก็ทิ้ง
อืม อืม
ต้องบอกก่อนตรงนี้ก่อนนะฮะบอกเรียนด้วยความเคารพทุกท่านเขารวยกว่าหนูนะ
อืม
บ้านเขารวยกว่าหนูก่อนอันนี้อันดับแรกคือบ้านเขารวยกว่าหนูแต่ว่าที่หนูประทับใจเขาเนี่ยคือหนึ่ง เอ่อเขาเขาอยู่ในวันที่เราเป็นศูนย์
หมายถึงวันที่เราลำบาก
อืม
ในวันที่หนูลำบากในวันที่
สภาพคล่องเรื่องการเงิน
ทุกวันนี้ทุกวันนี้ก็ยังเป็นศูนย์อยู่นะ
เป็นเป็นศูนย์ยังไงเป็นเป็นศูนย์หมายถึงว่า
ไม่เห็นเป็นเลย ก็ตัวกลมเลยไง
เอาแน่
อ๋อนะโอ้ วันนี้พี่พจน์ยิงมุกสองดอกนะอ่า
ๆสองดอกแล้วสองดอกแล้ว
แหมสัมสัมภาษณ์ตลกชื่อดังก็ต้องนิด
คือ
แล้ววันหลังต้องแจกซองบ่อยๆ
นึง
เออ
ใช่ไหมเออมุกวิ่งมุกวิ่ง
คือคือในวันแรกเนี่ยต้องบอกว่าที่หนูรู้จักกับเขาเนี่ยคือชีวิตหนูติดลบ
อืม เออ
ติดลบจากเรื่องต่างๆนานาขอไม่ระบุแล้วกันแต่ว่า
ครับ
ปัญหาเยอะคือติด ติดเป็นหนี้บัตรเครดิตติดเครดิตบูโรผ่อนบ้านผ่อนรถอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็ ชีวิตมันผ่านมาโดยที่แบบคือเราแรกๆอ่ะเวลารู้จักกันเนี่ยผู้หญิงผู้ชายจะต้องไปดูหนัง
อ่า
อืม
ไปกินข้าวไปแบบมี
กินข้าว ไปเดทไปเดท
สันทนาการไปเดทกันอ่ะ
อืม
เวลาเขาก็จะชวนปีว่างไหมเดี๋ยวหนูทำงานเลิกอันนี้กี่โมงไปไปนะแล้วก็ผมไม่ว่างครับ อ่ะเฮียวันนี้นะว่างไหมไม่ว่างครับ
ไม่ว่างเพราะว่าเราไม่ว่างจริงๆหรือว่าเพราะเรามีปัญหา
อืม
ไม่มีตังค์
ไม่ว่าง
ไม่มี
จริง
จร
จริงิๆหรือว่า
งหรือว่าไม่ใช่น้ำชา อะไรของแกเนี่ย
ไม่ใช่น้ำชา
เดี๋ยวสิเขากำลัง
อันนั้นไม่ใช่น้ำชา
เขากำลังดึงเศร้าอยู่เลยพี่พจน์
บ้า
ใครอ่ะ
เนี่ยมาร้องเพลงนี่
ลิเดียเออลืมว่ะ
ไม่ใช่น้ำ
เออ
โทษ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 
ชา
ลิเดียลิเดีย
เออไม่
นั่นแหละ
อ่าก็คือไม่ไปเพราะว่าตอนนั้นเราไม่มีเงินเหรอ
สุดท้ายเขาก็เขาก็แบบเขาก็โกรธเขาก็งอน
อ่า
ว่าเอ้ยชีวิต ชีวิตคู่อ่ะชีวิตคนที่เราจะจีบกันมันจะต้องมีเวลาให้กัน
ครับ
เราก็เลยบอกเอาจริงนะไอ้เวลามีแต่ตังค์ไม่มีครับ
อ๋อสุดท้ายเราเลือกบอกเขา
ก็บอกหนูเป็นคนพูดความจริงอยู่แล้วเป็นคนพูดตรงๆ
อ่า แล้วตอนนั้นตอนนั้นเราเรารู้สึกยังไง
แล้วเราทำไงคะ อืม
ตอนที่รู้ตอนแรกอะไม่เชื่อพี่
อ่
ไม่มีใคร
พักหนึ่ง
า
เชื่ออยู่แล้ว
อะไม่เชื่อหรอก
คุณอำนะ
โก๊ะตี๋ไม่มีตังค์หนูถามได้ว่า
ใช่
เออ
ใครเชื่อ
ออกทีวีทุกวันนะ
อืม
เออ
อ่าอ่า
ไม่มีตังค์ใครเชื่อไม่มีใครเชื่อสุดท้ายนี่เขาก็ได้เจอปัญหาจริงๆเราก็ได้คุย
อ่า
ค่ะ
กันแล้วก็บอกกับเขาตามตรงว่ามันเป็นอย่างนี้นะ
อืม
ถ้าถ้าอยากจะรอ ผมเชื่อว่าผู้ชายคนเนี้ย สิ่งรอบตัวเนี่ยไม่มีไม่เป็นไรแต่แค่มีหนึ่งสมองสองมือผมพาคุณ ถึงวันที่คุณต้องการได้
อ่า
อ่าแต่ช่วงที่